พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถูกสื่อสัมภาษณ์ว่าหลังเดินทางกลับมาจากกรุงบรัสเซลส์จะมีความชัดเจนทางการเมืองเลยหรือไม่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบอะไรส่วนเรื่องกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้ง2ฉบับยังไม่ส่งมาถึงรัฐบาลผู้สื่อข่าวถามอีกว่าวันนี้เท่ากับเดินหน้าไม่มีถอยหลังแล้วใช่หรือไม่ในเรื่องการเมืองและคิดว่าเดินหน้าทำการเมืองในรูปแบบที่วางไว้ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าถ้าถามในเรื่องการเมืองทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วคือทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นภาระในวันข้างหน้านั่นคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นการพูดอะไรออกไปก็ต้องระมัดระวังมากที่สุดโดยเฉพาะที่พูดว่าจะทำนู่นทำนี่ให้นู่นให้นี่ก็ต้องดูว่ารายได้เราเพียงพอหรือไม่ในการที่จะนำมาจ่ายในสิ่งเหล่านี้ไม่เช่นนั้นจะทำให้ภาพรวมในสถานะการเงินการคลังของเราล้มเหลวผู้สื่อข่าวถามว่านายกตั้งเป้าหมายการทำงานในปีหน้าอย่างไรบ้างพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมก็อยู่ถ้าสมมติว่าผมยังอยู่ก็ต้องอยู่ได้แค่ปี68เท่านั้นแหละสื่อถามย้ำแสดงว่าความตั้งใจของนายกคือการเดินหน้าต่อทางการเมืองใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเมื่อถึงวันนี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้งส่วนไปต่อได้อีกแค่2ปีก็จะไปต่อใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็2ปีก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและจากนั้นต่อมาก็จะมีคนใหม่ที่เหมาะสมประชาชนยอมรับและทำต่อเท่านั้นเองผู้สื่อข่าวถามว่าข่าวที่จะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติชัดเจนแล้วใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็เดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดเท่านั้นเองเดี๋ยวค่อยพูดเมื่อถามย้ำว่าแสดงว่ารอเรื่องกฎหมายให้เรียบร้อยก่อนใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าเมื่อถามว่าสรุปนายกจะเข้าสังกัดพรรคการเมืองใช่หรือไม่และเมื่อถามว่ามีความชัดเจนถึงขณะนี้แล้วขอให้พูดมาเถอะนายกไม่ตอบเพียงแต่พยักหน้าและตอบว่าอือ